สองปีที่แล้วเนี่ย ผมทำงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งผมอ่ะได้ หลงรักกับเจ้าของโรงแรมเนาะ
โอ้โฮ
จนมีวันหนึ่งเขาหายไปสองชั่วโมงเขาไปคุยกับแม่เขามาแล้วเขาบอกผมว่าเรื่องของเราคงจบแล้วนะ
อืม
เราคงไปต่อด้วยกันไม่ได้
ค่ะๆ
เพราะว่าเขาอ่ะมีคนที่เลือกไว้ให้แล้ว
Club Friday.
เพราะทำด้วยหัวใจ
สองปีที่แล้วเนี่ยผมทำงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งผมอ่ะได้ หลงรักกับเจ้าของโรงแรมเนาะ
โอ้โฮ
ซึ่งมันเป็นเป็นอะไรที่ห่างกันมากอยู่แล้วนะครับเราก็แอบรักกันซึ่งตอนนั้นอ่ะเราเราแอบคบกันเลยแหละครับจนวันหนึ่งโควิดเข้ามาทำให้เราห่างกันซึ่งเวลาที่ห่างกันเนี้ยผมก็ได้ขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพพยายามทำงานหาเงินเพื่อที่ผมคิดว่าต่อไปอ่ะผมอ่ะจะไปจีบเขาแบบเปิดเผยให้ได้ผมทำงานจนผมตอนเนี้ยผมมีสวัสดิการที่ดีจากบริษัทที่ผมทำอยู่ตอนนี้จนผมเป็นหัวหน้างานที่ตำแหน่งที่ค่อนข้างจะสูงเลยครับจน
อืม
วันหนึ่งมีคนมาซื้อบ้านของเขาเพื่อที่จะให้ลูกของเขาอ่ะคบกันนะครับแต่ประมาณว่าพ่อแม่จับคู่ให้
อืม ๆ ๆค่ะ
อ๋อมี มีการหาไว้ให้เรียบร้อย
หาหาคนไว้ให้อืม
แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะคือผมอ่ะพยายามสุดตัวเลยนะครับที่แบบจะให้พ่อแม่เขาเห็นว่าผมอ่ะเป็นคนคนหนึ่งที่เก่งมากเพราะผมอายุยี่สิบสองเจ้าของโรงแรมอ่ะเขาอายุยี่สิบเก้ามันมีหลายๆอย่างที่ต่างกันนะครับมีทั้งฐานะ มีทั้งอายุที่มันต่างกัน
แต่หมายถึงว่าเราก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอคุณพ่อคุณแม่เขา หรือแม้กระทั่งเปิดตัวใช่ไหมคะ?
ใช่ครับไม่ไม่ได้เปิดตัวครับ
ตอนนี้ข้อมูลล่าสุดคือแฟนบอกว่าพ่อแม่หาคนมาไว้ให้แล้ว
ใช่ครับ
แล้วเขาต้องแต่งงานหรืออะไรในเร็ววันหรือเปล่าคะ?
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตัวเขาเป็นยังไงบ้างอะคะ แฟนเราว่ายังไงบ้าง?
ตอนที่เขาจับคู่ให้ครับผมแฟนผมนอนไม่หลับเลยซึ่งเราโทรคุยกันทุกวันนะครับ แฟนผมนอนไม่หลับเลยแฟนผมอยากจะคุยกับผมแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นอ่ะผมยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเราก็ยังบอกรักกันดีอะไรแบบนี้ครับผมจนมีวันหนึ่งเขาหายไปสองชั่วโมงเขาไปคุยกับแม่เขามาแล้วเขาบอกผมว่าเรื่องของเราคงจบแล้วนะ
อืม
เราคงไปต่อด้วยกันไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าเขาอ่ะมีคนที่เลือกไว้ให้แล้ว
ๆ คืออย่างงี้จ้ะเอ็ม ถ้าเมื่อกี้พี่อ้อยถามว่าเขาแต่งงานแล้วเลยไหม หรือต้องแต่งงานในเร็ววันหรือเปล่า คือวันนี้มันไม่ใช่แค่พ่อแม่เขาเลือกให้อย่างเดียวนะคะ แฟนของเราก็ต้องเลือกตามนั้นแล้วอะ
ใช่ครับ
คือคำว่าเลือกตามนั้นหมายถึงว่าเขาเลือกที่จะต้องทำตามพ่อแม่ถูกไหมคะ เพราะพี่อ้อยเห็นหลายคู่
ใช่
บางคู่ก็สู้ยิบตา คือพ่อแม่คะเดี๋ยวค่ะ หนูมีคนที่หนูรักแล้ว และคนคนนี้อยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูสักนิดนึงว่าเขาเป็นคนแบบนี้ บางคนก็เข้าไปดิ้นถึงขนาดนี้นะว่า เฮ้ย ไม่ได้สิ เพราะฉันเลือกคนคนนี้แล้ว ฉันเลือกเอ็มแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าวันนี้แฟนเราบอกว่าคงต้องหยุดแล้วล่ะ เพราะฉันจะต้องไปอยู่กับคนที่พ่อแม่เลือกให้ อันนั้นไม่ใช่แค่พ่อแม่เลือกค่ะ แฟนเราก็ต้องเลือกที่จะทำตามสิ่งนั้นแล้วอะ
คือแปลว่าเขาตัดสินใจที่จะเลือกแบ่บนั้น
ใช
เมื่อกี้พี่ถึงถามเอ็มไงคะว่า
ค่ะ
แล้วแฟนเราว่ายังไงบ้าง เพราะอย่างที่บอกมันก็มีคนที่แบบเขาก็ต่อสู้อะ
อืม
เพราะว่าในกรณีแบบนี้เรื่อง
สู้
เรื่องราวแบบนี้นะเอ็ม เราสู้คนเดียวไม่ได้หรอก
ค่ะ
ต่อให้เอ็มพยายามพิสูจน์ตัวเองแทบตาย แต่ถ้าเกิดแฟนเราไม่พร้อมจะจับมือเราแล้วสู้ไปด้วยกันน่ะ
ค่ะ
เราก็แก้ปัญหานี้ไม่ได้
คนกลางสำคัญสุด ซึ่งตอนนี้คนกลางคือแฟนน้อง
ค่ะ
ไม่ใช่เอ็ม วันนี้เอ็มอาจจะมานั่งทุกข์ทรมานใจว่าแล้วที่ผมสู้มาทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีค่าเลยหรือ แต่ปัญหาคือสู้แล้วเนี่ย คนที่เรากำลังจะพิสูจน์ใจ คือคุณพ่อคุณแม่เขามีโอกาสได้เห็นบ้างหรือยัง เท่านั้นเอง
แต่อันนึงนะคะเอ็มสิ่งที่เอ็มพยายามมาทั้งหมดอ่ะพี่ว่ามันไม่สูญเปล่านะ
อืม
มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เรากำลังพยายามจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นดีขึ้นมานั้นเนี่ย แล้วพอถึงเวลาที่เขาไปแล้วเนี่ย แล้วแปลว่าทุกอย่างมันจะหายไป มีมีคนเยอะค่ะ ที่แบบอย่างเงี้ยแหละสู้ๆแล้วสุดท้าย
อืม
ตัวเองก็ก็ได้พัฒนาตัวเองได้ก้าวไปข้างหน้าได้เป็นนู่นนี่โดยที่แบบโอเค
ค่ะ
ถึงแม้ว่าวันนี้คนที่จะจับมือสู้กับเราไม่อยู่แล้ว แต่เราก็ยังสามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้มันสิ่งที่ทำมามันไม่สูญเปล่า
อย่างน้อยดีกับตัวเรา
ค่ะ
Club Friday.
เพราะทำด้วยหัวใจ